สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเพื่อนของท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายคลิปสั้นๆนะเพราะว่าเจอคำถามที่น่าสนใจมากนะคำถามหนึ่งนะครับถามมาว่า ถ้าคนที่ติดเชื้อไปแล้วเนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนอยู่หรือเปล่านะครับอ่าประเด็นนี้น่าสนใจนะวันนี้ผมจะมาเคลียร์ประเด็นนี้ให้เพื่อนๆฟังนะครับ อ่าสำหรับคนที่ติดเชื้อนะโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับเราจะพบว่าเขาจะมีจะมีภูมิคุ้มกันนะที่อยู่ในร่างกายของเขาไปอีกระยะหนึ่ง นะครับแต่แน่นอนครับพอการติดเชื้อนั้นหายไปนานๆเนี่ยภูมิต้านทานก็มักจะค่อยๆลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะซึ่งแน่นอนว่าคนที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยก็จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันอีกนะในอนาคตอย่างแน่นอนแต่ทีนี้จะฉีดเมื่อไหร่นะเพราะหลายคนก็ถามมาว่าจะฉีดเมื่อไหร่ดีนะครับเพิ่งหายนะเอางี้ผมขอแบ่งกรณีนี้ออกเป็นสองกลุ่มคนก็แล้วกันนะครับ กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มคนที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนเลยนะ บวกกับกลุ่มคนที่ได้รับวัคซีนยังไม่ครบเอางี้กันคือยังไม่ได้หรือยังได้ไม่ครบนะอาจจะฉีดไปแค่เข็มเดียวแล้วไปติดเชื้อซะก่อนนะครับ สำหรับในกลุ่มนี้นะครับท่านควรจะได้รับวัคซีนแน่นอนนะหลังจากที่ท่านหายไปแล้วนะครับระยะเวลานานเท่าไหร่หลังจากที่ท่านจะได้รับวัคซีนก็ประมาณสักหลังจากที่ท่านหายก็อาจจะประมาณสัก หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับหลังจากที่ท่านหายท่านควรจะได้รับการบูสต์เป็นเข็มที่สองนะเพื่อให้ครบถ้วนนะครับแล้วเราก็พบว่าการบูสต์อย่างนี้จะทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยสูงขึ้นมากพอสมควรเลยสรุป นะสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนเลยหรือคนที่ได้ยังไม่ครบท่านต้องฉีดวัคซีนนะครับภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนหลังจากที่ท่านหายนะครับส่วนจะเป็นวัคซีนอะไรก็แล้วแต่แล้วล่ะว่าตอนนั้นมีอะไรให้ท่านฉีดขอให้ท่านฉีดได้โดยเร็วที่สุดก็แล้วกันนะครับนี่คือกลุ่มที่หนึ่ง ในกลุ่มที่สองครับสำหรับคนที่ได้รับวัคซีนครบไปแล้วนะอันนี้ถามว่าเอาแล้วไปติดอีกนะ <laughs> ยังยังจะต้องฉีดอีกไหมนะครับ มี รายงานนะว่ามีมีรายงานที่เป็นลักษณะของประสบการณ์ส่วนบุคคลของอาจารย์แพทย์ท่านหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่าท่านได้รับวัคซีนไปครบสองเข็มนะขอบอกว่าเป็นตัวซิโนแวคด้วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าท่านไปติดเชื้อนะครับ และท่านก็กำลังจะได้ไฟเซอร์ซึ่งตอนนี้เรากำลังระดมฉีดไฟเซอร์ในบุคลากรทางการแพทย์อยู่ใช่ไหมล่ะนะครับแต่ก่อนที่ท่านจะฉีดไฟเซอร์เนี่ยท่านก็เลยไปตรวจภูมิคุ้มกันก่อนปรากฏว่านะครับซิโนแวคสองเข็มบวกกับการติดเชื้อหนึ่งครั้งนะครับภูมิของท่านเนี่ยสูงแบบสูงปรี๊ดอะนะนะจนท่านตัดสินใจว่ายังไม่ฉีดไฟเซอร์นะครับยังไม่ฉีดวัคซีนตัวนั้นนะเพราะฉะนั้นแต่ถามว่าในอนาคตเนี่ยท่านจะต้องฉีดไหมนะก็ต้องตอบว่าแน่นอนครับท่านอาจจะต้องฉีดอ่ะท่านอาจจะต้องฉีดอ่ะในอนาคตนะแต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะ นะครับเพราะว่าคงจะต้องมีการตรวจระดับภูมิคุ้มกันไปเรื่อยๆนะว่าสามเดือนลดลงไหมหกเดือนลดลงไหมนะหรือหนึ่งปีลดลงจนต้องฉีดหรือยังอันนั้นคงจะเป็นคำตอบในอนาคต แต่นะสำหรับข้อมูลที่เรารู้กันในปัจจุบันนี้ ในคนที่ติดเชื้อในคนที่ฉีดวัคซีนครบโดสสองโดสบวกกับการติดเชื้ออีกหนึ่งครั้งเนี่ยภูมิของท่านสูงมากๆนะอาจจะยังไม่ได้จำเป็นต้องได้รับวัคซีนอันใกล้นี้ต้องบอกอันใกล้นี้นะแต่ในอนาคตคงจะต้องรอตัวเลขอีกครั้งหนึ่งโอเควันนี้ผมมาสรุปให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็ฟังเข้าใจง่ายๆนะครับท่านอยู่ในกลุ่มไหนก็ไปพิจารณาเอาเองนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ